มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา คณะวิทยาการจัดการ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ การ์ตูนแอนิเมชั่นสองมิติ เรื่อง ผ้าทอนาหมื่นศรี จังหวัดตรัง แนะนำตัวละคร ป้าสาว แก้ว แพรว จอย ณ บ้านของจอย
เฮ้ย ปิดเทอมแล้วว่างไม่มีอะไรทำเลย
ใช่ เบื่อมาก นอนดูแต่หนัง
แพรวมีหนังอะไรแนะนำไหม ไม่รู้จะดูเรื่องไหนดี
มีอยู่เรื่องนึง ชื่อเรื่อง หนึ่งในร้อย ดูแล้วดีมาก
เฮ้ย นี่ก็ดูเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
อืม เป็นหนังที่ดีมาก ชอบดูติดตามรอดูทุกวันเลย
มีฉากที่ชอบมากของ อี พี สิบสี่ เป็นฉากที่นางเอกกำลังนั่งทำผ้าทอให้กับพระเอกเอาไว้ เพื่อที่จะรอพระเอกขอแต่งงาน ฉากนี้คือเขินมาก
อืม เหมือนในฉากนี้หามาจากในอินเทอร์เน็ตเหมือนจะอยู่ที่จังหวัดตรังนะ
แพรว เราไปตรังกันดีไหม ช่วงนี้ก็ปิดเทอมพอดี
ก็ดีนะจอย ไม่เคยไปเหมือนกัน
งั้นเราโทรชวนแก้วกัน บ้านแก้วอยู่ที่จังหวัดตรัง
โอเคจอย จะได้ให้แก้วมาเป็นไกด์ให้กับพวกเราด้วย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราโทรหาแก้วก่อน ฮัลโหลแก้ว
ฮัลโหล ว่าไงจอย มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
พอดีว่าเรากับแพรวอยากไปเที่ยวจังหวัดตรัง แถวตรงชุมชนนาหมื่นศรี แกพอจะเป็นไกด์นำเที่ยวให้กับพวกเราได้ไหม
ได้สิ พวกเธอจะมาวันไหนกันล่ะ
ประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์เราจะไป
โอเคเลย งั้นเจอกันที่บขสตรังนะ
โอเค ฮัลโหลแพรว
ว่าไง เป็นไงบ้าง แก้วว่างไหม
แก้วว่างนะ เราได้นัดแก้วไว้ล่ะ
ดีเลย แล้วเราจะไปวันไหนกันดี
งั้นวันเสาร์เวลาแปดโมงครึ่ง เจอกันที่บขสสงขลา และเราจะเดินทางต่อด้วยรถตู้ไปสงขลาตรัง
โอเคเลยจอย
แพรวมาถึงแล้วหรอ
มาถึงแล้ว รอนานไหม
ไม่เลย พร้อมไปเที่ยวหรือยัง
พร้อมมาก
งั้นพวกเราไปกันเถอะ
สี่ชั่วโมงผ่านไป
แก้ว จอยกับแพรวมาถึงตรังแล้วนะ
แล้วตอนนี้พวกเธออยู่ที่ไหนกัน
ตอนนี้เรานั่งอยู่แถวโซนป้ายตรังสงขลาน่ะ
โอเคโอเค เดี๋ยวเรากำลังไป จอย แพรว
แก้ว วันนี้พวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง
เดี๋ยววันนี้เราจะพาพวกเธอไปเที่ยวชุมชนนาหมื่นศรี โดยจะมีป้าสาวเป็นหัวหน้ากลุ่มของศูนย์ผ้าทอนาหมื่นศรี คอยให้ความรู้เกี่ยวกับสถานที่และเกี่ยวกับผ้าทอนาหมื่นศรี
ได้เลย ตื่นเต้นมาก ๆ
สถานที่แรกที่เราจะพาพวกเธอไปคือ ศูนย์การเรียนรู้ผ้าทอนาหมื่นศรี ศูนย์การเรียนรู้ผ้าทอนาหมื่นศรี อยู่ตำบลนาหมื่นศรี อำเภอนาโยง จังหวัดตรัง เป็นแหล่งผ้าทอที่มีประวัติยาวนานกว่า สองร้อย ปี คนในชุมชนสืบทอดการทอผ้ากันมารุ่นต่อรุ่น เพื่อไม่ให้ภูมิปัญญานี้หายไปและปี สองห้าสี่แปด ชาวบ้านที่ทอผ้าได้รวมตัวกัน ตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพและสร้างลวดลายที่หลากหลายมากขึ้น ในต่อมาปี สองห้าห้าเจ็ด กลุ่มเซ็นทรัลได้เข้ามาช่วยสนับสนุน โดยจัดตั้งพิพิธภัณฑ์บนชั้นสองของโรงทอเก่า เก็บรวบรวมลายผ้าโบราณไว้ และเปิดขายร้านสินค้าจากผ้าทอด้วย ในปี สองห้าหกหนึ่ง ก็ได้มีการปรับปรุงพิพิธภัณฑ์อีกครั้ง ยกระดับให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้วัฒนธรรมการทอผ้า และเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของตรังอีกด้วย โดยพื้นที่ของศูนย์จะแบ่งออกเป็นสามส่วนหลักๆ หนึ่ง ศูนย์การเรียนรู้ผ้าทอนาหมื่นศรี ไว้สำหรับเรียนรู้เรื่องการทอผ้าแบบดั้งเดิม สอง ด้านข้างศูนย์ผ้าทอนาหมื่นศรี เป็นโซนผลิตและขายสินค้าผ้าทอมือ ส่วนที่สาม ชั้นบนของโรงผ้าทอ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมลายผ้าเก่าและของท้องถิ่นไว้ให้ชม เราจะได้เห็นว่ามีสินค้าที่ทำมาจากผ้าทอ งานละเอียดและมีความสวยงาม
โอ้โห ไม่คิดว่าผ้าทอจะนำมาเป็นสินค้าดูสวยและทันสมัยขนาดนี้
ใช่เลยจอย มีทั้งเสื้อผ้ากระเป๋าอีกเยอะเลย สถานที่ต่อไปจะเป็นชั้นสอง ขึ้นมาก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าทอนาหมื่นศรี ด้านบนโรงเรือนทอผ้าเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าทอนาหมื่นศรีที่เดินเพลิดเพลินได้ความรู้ รวมทั้งเห็นถึงความสวยงามของผืนผ้าทอมือ และศักยภาพที่ได้ผนวกเข้ากับงานออกแบบสมัยใหม่ นับได้ว่าเป็นต้นแบบของศูนย์การเรียนรู้การอนุรักษ์เชิงวัฒนธรรม โดยในแต่ละเดือนจะมีหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน แวะเวียนเข้ามาดูงานอย่างสม่ำเสมอ ว้าว มีเสื้อลวดลายของผ้าทอหลากหลายมาก
ใช่เลยแพรว แถมมีประวัติความเป็นมาของผ้าทอนาหมื่นศรีและลวดลายของผ้าอีกด้วย
ประวัติความเป็นมาของผ้าทอนาหมื่นศรี นาหมื่นศรีเป็นตำบลหนึ่งในอำเภอนาโยง จังหวัดตรัง ที่ขึ้นชื่อเรื่องผ้าทอพื้นเมืองของภาคใต้ จังหวัดตรังเองนั้นก็เป็นพื้นที่เก่าแก่มีคนอาศัยอยู่มานานมากเป็นพันๆปี แต่การทอผ้านี้เคยหยุดช่วงสงครามครั้งที่สอง เพราะหาวัตถุดิบไม่ได้ จนปี สองห้าหนึ่งสี่ ยายนางช่วยรอดกับเพื่อนๆรุ่นเดียวกัน ก็ช่วยกันฟื้นฟูการทอผ้าใหม่ ใช้อุปกรณ์แบบดั้งเดิม แล้วก็ถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกหลาน และต่อมานางกุศล นิลละออ ซึ่งเป็นลูกสาวของยายนางช่วยรอดก็รับช่วงต่อ แล้วก็มีหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาช่วยสนับสนุน ทำให้ผ้าทอนาหมื่นศรีกลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้ง และกลายเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมสำคัญของคนตรัง โดยขั้นตอนการทอผ้านั้นมีอยู่ห้าขั้นตอน หนึ่ง การหันด้าย สอง การค้นหูก สาม การสอดผ้าฟันฟืม สี่ การม้วนด้ายเข้ากี่ ห้า สู่ผ้าผืน ต่อไปเราจะมาพูดถึงกี่ที่ใช้ในการทอผ้านาหมื่นศรี โดยกี่ที่ใช้ทอผ้านาหมื่นศรีมีสองชนิดดังนี้ หนึ่ง กี่พื้นเมือง สอง กี่กระตุก ความหมายของกี่พื้นเมือง กี่พื้นเมืองนั้นเป็นการทอผ้าของชาวบ้านนาหมื่นศรี ในอดีตมักจะทอด้วยหูก ซึ่งเป็นกี่ทอผ้าแบบพื้นเมือง เป็นกี่ขนาดเล็ก ในภาคใต้ช่างทอเรียกกันว่า กี่เตี้ย การสอดเส้นพุ่งเข้าใช้ตรนที่ทำให้จากไม้ไผ่ลำเล็กๆ แทนกระสวย ปัจจุบันกี่แบบนี้มักจะทอผ้าบางชนิดเท่านั้น ส่วนใหญ่การทอผ้าเช็ดหน้า ผ้าพานช้าง ผ้าสไบ ทั้งนี้เป็นกี่ประเภทนี้เป็นกี่ขนาดเล็ก ทอผ้าได้ช้า ลายที่ทอส่วนใหญ่จะเป็นลายลูกแก้วและลูกแก้วชิงดวง ความหมายของกี่กระตุก เป็นกี่ทอผ้าชนิดหนึ่งที่มีสายกระตุกเพื่อให้กระสวยพุ่งไปได้เอง ชาวนาหมื่นศรีจะทอด้วยกี่กระตุกสำหรับผ้าที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นกี่ที่ทอได้เร็วและสามารถทอผ้าหน้ากว้างๆได้ ขณะที่ทอมือและเท้าจะสัมพันธ์กัน และการทอได้เร็วกว่ากี่พื้นเมืองนั้น ส่วนใหญ่จะทอผ้าโสร่ง ผ้าขาวม้า ต่อไปเราจะมาพูดถึงประเพณีวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับผ้าทอ โดยจะแบ่งออกมาเป็นสองอย่างคือ หนึ่ง งานศพ สอง งานแต่งงาน โดยเราจะมีประเภทและความหมายของผ้านั้นๆอีกด้วย งานศพ เป็นผ้าสีขาวหรือผ้าขาวดำที่ใช้ในการคลุมโลงศพหรือประดับเมรุ ประเภทของผ้านั้นแบ่งออกมาเป็นสองชนิด คือ ผ้าดิบสีขาว ไว้ใช้ห่อร่างผู้ล่วงลับ สอง ผ้าแพรขาวหรือผ้าแพรดำไว้ใช้คลุมโลงศพ โดยความหมายนั้นหมายถึงเป็นสัญลักษณ์ของการอำลาและการส่งดวงวิญญาณ สอง งานแต่งงาน ผ้าตั้งเป็นผ้าที่ใช้งานแต่งงานมักเป็นผ้าทอมือหรือผ้าไหมที่มีลวดลายสวยงาม สีมงคล เช่น สีทอง สีชมพู หรือสีแดง ประเภทของผ้าแบ่งออกมาเป็นสองชนิด หนึ่ง ผ้าไหมลายจก หรือผ้ายกดอก ใช้ทำเครื่องแต่งกายของเจ้าสาว สอง ผ้าแพรหรือผ้าขาวม้า ใช้ทำเป็นของรับไหว้และของขวัญ ความหมายของผ้านั้นเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และชีวิตคู่ที่มั่นคง
จอย นี่ไงที่พวกเราดูหนังมาเขาได้นำประเพณีที่เกี่ยวกับงานแต่งงานมาทำในฉากละครด้วย
จริงด้วย แถมได้รู้ความหมายของผ้าทออีกด้วย
ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสินค้าที่ขายจาก โอท็อป โดยผลิตภัณฑ์ที่มีนั้นขายมีอยู่สามอย่างคือ หนึ่ง กระเป๋านาหมื่นศรีทรงใหม่ สอง หมวกแก๊ปจากชุมชนนาหมื่นศรีจังหวัดตรัง สาม ชุดผ้าทอนาหมื่นศรี เราทั้งสามคนต้องขอขอบคุณป้าสาวที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับผ้าทอนาหมื่นศรีนะคะ
ทำให้พวกเราได้รู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของชุมชนและผ้าทอนาหมื่นศรี
ป้ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ยังมีเด็กๆอย่างพวกหนูมีความสนใจและได้มาให้ความรู้ต่างๆกับพวกหนู
ขอบใจนะแก้วที่พาเราไปเที่ยววันนี้
เราก็ขอบใจเหมือนกันนะ ได้เลย คราวหน้ามาอีกนะ เดินทางปลอดภัยนะ บ๊ายบาย มาเที่ยวนาหมื่นศรีด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ